สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนๆ ที่คนรักสัตว์หลายคนน่าจะสงสัยกันนะครับ เรื่องสารกันบูดในอาหารสัตว์เลี้ยงนี่แหละครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่ถูกถามถึงบ่อยมากจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เรามีข้อมูลจากบทความวิเคราะห์ชื่อ Pet Food Preservatives Myths Facts and Business Strategy มาลองเจาะลึกกันดู
อืม
เป้าหมายก็คืออยากจะมาคลายข้อสงสัย แยกแยะความเชื่อผิดๆออกจากข้อเท็จจริง แล้วก็ทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ข้อมูลนี้มันสำคัญยังไง
ได้เลยค่ะ
คำถามแรกเลยก็คือจำเป็นไหมครับ ที่อาหารสัตว์เลี้ยงต้องมีสารกันบูด และไอ้คำว่าธรรมชาติกับสังเคราะห์เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่คนมักจะเข้าใจผิดกัน ก็คือความเชื่อที่ว่าไม่มีสารกันบูดดีที่สุดเสมอ อันเนี้ยไม่จริงนะคะ
เอาละครับ
คือความจริงแล้วอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบเนี่ยนะคะจำเป็นต้องมีสารต้านออกซิเดชันหรือ antioxidants เพื่อป้องกันสิ่งที่เรียกว่าไขมันหืนค่ะ
การหืนเนี่ยมันส่งผลเสียยังไงกับน้องหมาน้องแมวโดยตรงเหรอครับ
การหืนเนี่ยนะคะ มันทำให้สารอาหารในอาหารเสื่อมคุณภาพไปค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันอาจจะเกิดสารประกอบบางอย่างที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อย่างพวกอนุมูลอิสระได้
อ๋อ ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาหารที่เขาโฆษณาว่าไม่มีสารกันบูด จริง ๆ แล้วเขามักจะเปลี่ยนไปใช้สารต้านออกซิเดชันจากธรรมชาติแทนค่ะ
อย่างเช่นพวก Vitamin E หรืออะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ พวก Vitamin E ที่ชื่อทางเคมีคือ mixed tocopherols หรือไม่ก็สารสกัดจาก Rosemary ซึ่งก็ทำหน้าที่ปกป้องไขมันเหมือนกัน แต่ว่าข้อจำกัดคืออายุการเก็บรักษาเขาจะสั้นกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าคำว่าไม่มีสารกันบูดนี่อาจจะเป็นการตลาดนิดนึงนะครับ แล้วเรื่องอายุเก็บรักษากับต้นทุนนี่มันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารธรรมชาติเนี่ยต้นทุนการผลิตอาจจะสูงกว่าราวๆ15-30%
โอ้
แล้วอายุการเก็บรักษาก็อาจจะสั้นลงได้ถึง 30-50%เลยค่ะ อันนี้ก็ส่งผลต่อการจัดการสต็อก แล้วก็ราคาขายปลีกด้วยค่ะ
อันตราย ส่วนธรรมชาติเท่ากับปลอดภัยเสมอ อันนี้แหละครับ จริงแค่ไหน
อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมาก ๆ เลยค่ะ ต้องย้ำเลยว่าทุกสิ่งบนโลกนี้คือสารเคมีนะคะ แม้กระทั่งน้ำเปล่าที่เราดื่มก็คือ H2O
ครับ
ความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามาจากธรรมชาติหรือสังเคราะห์ แต่อยู่ที่ชนิดของสาร ปริมาณที่ใช้ แล้วก็วิธีการใช้มากกว่าค่ะ
หมายความว่าสารธรรมชาติก็ไม่ได้ปลอดภัย100%เสมอไป
ถูกต้องค่ะ สารธรรมชาติบางอย่างถ้าได้รับในปริมาณมากก็เป็นพิษได้นะคะ อย่างไซยาไนด์ในมันสำปะหลังดิบ
อืม
ในทางกลับกัน สารสังเคราะห์เนี่ยถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ตามที่หน่วยงานกำกับดูแลเขากำหนดไว้ ก็คือปลอดภัย แล้วข้อดีคือเขาควบคุมความบริสุทธิ์คุณภาพได้คงที่กว่า
อ๋อ
แล้วบางทีนะคะ ประสิทธิภาพก็สูงกว่าด้วยซ้ำอย่าง BHA BHT ที่เป็นสารสังเคราะห์เนี่ยเขาทนความร้อนในกระบวนการผลิตได้ดีกว่า Vitamin E ที่เป็นธรรมชาติ
ครับผม
หรืออย่างเอท็อกซิควีนที่เป็นสารสังเคราะห์เหมือนกัน ก็สามารถยับยั้งการเกิดออกซิเดชันในพวกน้ำมันปลาได้ดีกว่าสารสกัด Rosemary ถึง 3-5 เท่าเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ต่างกันเยอะขนาดนั้นเลย ประสิทธิภาพทางเทคนิคกับภาพลักษณ์นี่สวนทางกันชัดเจนเลยนะครับเนี่ย และประเด็นที่คนกลัวกันมากๆ เรื่อง BHA BHT ว่าเป็นสารก่อมะเร็งเหรอครับ อันนี้ข้อมูลจริง ๆ เป็นยังไงครับ
ค่ะ เรื่องนี้มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ ทั้ง FDA ของอเมริกา AAFCO ที่เป็นองค์กรกำหนดมาตรฐานอาหารสัตว์ในอเมริกา แล้วก็ EFSA ของยุโรปค่ะ
ครับ
หน่วยงานเหล่านี้เขาอนุญาตให้ใช้ BHA และ BHT ในระดับที่ปลอดภัยค่ะ คือไม่เกิน 200 ส่วนในล้านส่วน หรือ ppm ซึ่งถือว่าน้อยมากๆค่ะ
แล้วงานวิจัยที่บอกว่ามันเสี่ยงมะเร็งเหรอครับ ที่คนแชร์กันเยอะ
ค่ะ งานวิจัยพวกนั้นนะคะ มักจะใช้สารเหล่านี้ในปริมาณที่สูงมากๆค่ะ สูงกว่าระดับที่อนุญาตให้ใช้จริงในอาหารสัตว์เลี้ยงเป็น 100ถึง1,000 เท่าเลยนะคะ
ๆ โอ้โห เป็นพันเท่า
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นการทดลองในห้องปฏิบัติการที่ไม่สะท้อนการใช้งานจริงในระดับปกติที่เราถือว่าปลอดภัยนะคะ แต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าทางสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยเขาได้สั่งห้ามใช้อีท็อกซิควินในอาหารสัตว์เลี้ยงไปแล้วตั้งแต่ปี 2020
เอ้า ทำไมล่ะครับ
เนื่องจากเขามองว่ายังมีข้อมูลด้านความปลอดภัยไม่เพียงพอค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็แสดงให้เห็นว่ามันมีการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงมาตรฐานกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเลยครับ เรื่องปริมาณการใช้ งั้นถ้าจะให้เทียบกันชัดๆเลย ระหว่างกลุ่มสังเคราะห์กับธรรมชาติเนี่ย ในแง่ต้นทุนกับอายุการเก็บรักษาจริงๆ มันต่างกันประมาณไหนครับ
แบ่งง่ายๆได้ 2 กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มสังเคราะห์อย่าง BHA BHT เนี่ย ราคาค่อนข้างถูกประมาณ 85 บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
ทนร้อนได้ดีทำให้อาหารเก็บได้นานประมาณ 18-24 เดือนเลยค่ะ
อืมปีครึ่งถึง2ปี
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มธรรมชาติ เช่น Mixed Tocopherols หรือ Vitamin E สารสกัดจาก Rosemary พวกนี้ราคาสูงกว่ามาก ประมาณ 80-200 บาทต่อกิโลกรัม
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
ค่ะ แล้วก็ทนร้อนน้อยกว่า อายุการเก็บรักษาก็จะสั้นลง เหลือประมาณ 12-15 เดือนค่ะ
ต้นทุนต่างกันเป็น 10 เท่าเลยนะครับเนี่ย ไม่แปลกใจเลยครับที่มันมีทั้งอาหารกลุ่ม economy และก็กลุ่มพรีเมียม การเลือกใช้สารกันบูดนี่ก็เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่สำคัญเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ การเลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดเป้าหมาย แล้วก็ตำแหน่งทางการตลาดของผลิตภัณฑ์นั้นๆ แต่ว่าแนวโน้มทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชียแปซิฟิกบ้านเราเนี่ยกำลังไปทางสารกันบูดธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โตปีละกว่า 15%เลยทีเดียว
โห โตเร็วมาก
ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ ผู้ผลิตต้องสื่อสารอย่างโปร่งใส ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับผู้บริโภค ไม่ใช่ใช้แค่คำการตลาดที่มันดูกำกวมหรือปิดบังข้อมูลไปเลยค่ะ
น่าคิดตามเลยครับ สรุปแล้ววันนี้เราได้ข้อคิดสำคัญสำคัญคือ 1. อาหารสัตว์เลี้ยงที่มีไขมัน ยังไงก็ต้องการสารต้านออกซิเดชันเพื่อป้องกันการหืน 2. คำว่าธรรมชาติไม่ได้แปลว่าปลอดภัยกว่าหรือดีกว่าเสมอไป
ค่ะ
และ 3. สังเคราะห์ก็ไม่ได้อันตรายเสมอไป ถ้าใช้อย่างถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสมตามเกณฑ์มาตรฐาน
ถูกต้องเลยค่ะ ขอเสริมอีกนิดเดียวค่ะว่า เวลาเราไปเลือกซื้ออาหารให้น้องๆ เนี่ย การอ่านฉลากสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ
ลองพยายามมองหาชื่อสารเคมีจริง ๆ บนฉลาก เช่น Mixed Tocopherols หรือ BHA แทนที่จะเป็นแค่คำกว้าง ๆ อย่าง Natural Antioxidant Blend หรือสารต้านอนุมูลอิสระเฉย
อ๋อ ครับ
มันจะทำให้เรารู้จริง ๆ ค่ะว่า เอ๊ะ ในอาหารนั้นๆ มีอะไรอยู่บ้าง
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า การที่เราพยายามทำความเข้าใจข้อเท็จจริง แล้วก็รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างเรื่องสารกันบูดในวันนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะครับ แต่มันอาจจะเป็นทักษะสำคัญในการกลั่นกรองข้อมูล แล้วก็ตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ในโลกที่ข้อมูลมันท่วมท้นรอบตัวเราทุกวันนี้ก็ได้นะครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ